ไม่กลัวอ่ะ
เฮ้ยพุทธ
ว่า
เห็นผู้หญิงเสื้อขาววะ
ไหนวะ
ไม่ชอบอ่ะ
ไหนวะ
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
เขามาสองคนนะ
เอาเหรอ
เราขอเฟซให้กูหน่อย
เอาไว้ดิ
จัดไปเพื่อน
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับ เอาขอเฟซหน่อยดิเพื่อนเรานู้นอ่ะ ชอบ
ได้ดิ
ครับ
เฮ้ยมึงให้เฟซเขาไปทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะกูผิดเหรอ
มึงมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอมึงไม่คิดถึงความรู้สึกแฟนมึงไง
ไม่อ่ะกูไม่ได้รักต้องแล้วเว้ย
เธอไปกินเขาวะ
ไม่อ่ะเราไม่หิว
ว่ากับผู้ใดอยู่นี่
อ๋อคุยกับเดียมันชวนไปคาเฟ่
พานกลับดึกบ่
ไม่นะประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ
โอเคอย่าพานกลับดึกเด้อเขาไปสามเขาก่อน
โอเค
มือที่เจ้าไปกับผู้ไม่หูบ่หัวใจสิขาดร้อน ร้อน จำได้บ่ว่าอายอ่อนวอนให้เจ้า อย่าทิ่มอาย สา แต่มื้อนี้ผู้แก้มตรงคือเสียใจห้องให้ คืน มา แต่เป็นหยังละน้อมื้อนี้นั่งฟ้า
ผู้สาวผู้สาวแมนตีมันมาไผวะ
จำ
ผู้แมนมาผู้ไม่สิเขาไปบอกกันปะไปไปไป
ไปบอกอายบ่มีแนวดีแต่มือนี้เอาความดีให้มาแต่ใส่หลายคักแล้วก็มามา
เอ้ยน่ารักอ่ะ
อยากได้เหรอ
ใช่
จะซื้อให้ก็ได้
อุ้ย
ใช่เหรอ
แหมสัตว์หวานจริงๆนะเฮียพวกมึงอ่ะ
นิดหน่อยเพื่อน
ไอ้เช้าไอ้สัสเฮ้ย
มือที่เจ้าไปกับผู้ไม่หูบ่หัวใจสิขาด
โอ้ไอ้เมื่อยมาไอ้ไปพักก่อนเด้อน้อง
จงไปพักก่อนเลยข่อยเดี๋ยวข่อยคือนั่งมันไป
โอเคโอเคน้อง
โอ้ผมเมื่อยวะ
เมื่อยกับพักน้องเดี๋ยวไปเฮ็ดไหม
ต้องสาวมึงไปกับปืนแล้วพ่อมามันสิหนี เอามาแล้วมันสิหนีก่อน ไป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 
มือที่เจ้าไปกับผู้ไม่หูบ่
ขวดเมียมเงย กูรอกูจ่อย
จำได้บ่ว่าอาย ใจห้องให้ คืน มา
บักนี่มันเป็นไผ
กูแฟนใหม่สา มึงใคร
เฮ้ยเขาเป็นใครแล้วมันเกี่ยวอะไรกับต้องอะ
เอาตัวแบบนี้แล้วเขาดิ
เราไม่ได้รักต้องแล้วอะเลิกกันเถอะ
อ้ายบ่มีแนวดีแต่มือนี้เอาความดีไอ้มาแต่ใส่หลายคัก แล้ว
เหี้ยกลับไปทำงาน
บอกว่าฮัก คือบ่ฮู้จักว่าอ้ายเจ็บเกือบตาย
มึงเล่นแบบนี้วะ
กลับมาเฮ็ดหยัง
ต้องให้เพื่อนว่าเป็นหยัง ต้องมีผู้เดียวเดี๋ยวหาไม่ให้ก็ได้ไปต้องให้สบายเขา ได้ เข้าไปเบิ่งน้องได้เดี๋ยวปะมัน
ปะ
สาวที่บ้านมันนั่งเสาอยู่ผู้เดียวปะ
ปลาผ้าไปเบิ่งแน่เทื่อมันคิดสั่น
ปะไอ้
ตัวเศร้าสองแล้วเพื่อน สาวผู้หญิงผู้เดียว หาไม่กันเลยตัว
โอ้เดี๋ยวใจเพื่อนเขาถีบห้องไหม อ่าเพื่อนสาวเดียวมันนั่นมักตัวมาโดนแล้วดิ
อย่าว่าสั่นเฮาไปจีบเขากันเด้อเพื่อน
เออไปเฮากูพาไป
อ้ายบ่มีแนวดีแต่มือนี้เอาความดีมาแต่ใส่หลายคัก
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
มาบอกว่าฮัก คือบ่ฮู้จักว่าอ้ายเจ็บเกือบตาย
เดีย ว่างไหมไปกินข้าวกันเพื่อนหน่อยดิ มื้อนี้กินอะไรดี
อะไรก็ได้
ไม่ไปดำน้ำมาเมื่อยไหม
ก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดดอก เฮาเห็นหน้าตัวเฮาก็เซาเมื่อยแล้ว พอพอเรื่องนี้พักก่อนไปครับเรื่องขอนะครับ
ใช่ครับ
น้ำโค้กสองแก้วครับ
โค้กสองแก้ว
แล้วก็ผัดกะเพราครับสองจานครับ
แล้วก็สองจาน โค้กสองแก้วแล้วก็สองจาน ครับ
ครับผม
นี่ยังอยู่วะ
บ่มีครับ
ครับผม
สา
ฮะ
เรามีอะไรจะบอก
อะไรเหรอ
เราเลิกกันเถอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เรามีคนอื่น
แล้วที่ผ่านมาล่ะ
เราไม่ได้รักษาแล้วอะ ขอโทษนะ
เอ้า แล้วทำไมทำกับเราแบบนี้อ่ะ
เหตุผลที่เจ้าทิ่มไปบอกอ้ายบ่มีแนวดีแต่มือเลี้ยวความดีไอ้มาแต่ใสหลายคัก
ต้อง เขาขอโทษ เรากลับมาคืนดีกันได้ไหมอ่ะ
แล้วก็มามาบอกว่าฮัก
เขาไม่มีเธอเขาอยู่ไม่ได้จริงๆนะ
คือบ่ฮู้จักว่าอ้ายเจ็บเกือบ
กลับมาเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ฮักตูแล้ว เขามีคนใหม่แล้วโตก็ไปหาคนเก่าตูซะ
กลับมาเฮ็ดหยังอ้ายกำลังสิลืมเจ้า ได้กำลังตัดใจ ลบรูปคู่เฮาไปเบิดแล้ว ให้ใจมันลืมเจ้า ให้น้ำ
เอาแล้วกูเนี่ย
กำลังสิลืมเจ้าได้กำลังตัดใจ
เขาขอโทษ เราคืนดีกันนะ กลับมาหาเขาได้ไหม ต้องกลับมาหาเขาได้ไหม ต้องอยู่
แล้ว
หนึ่งสองสาม
คนนี้มันเป็นผู้ใด กูเป็นแฟนใหม่สามึงกับใคร
ให้เฟซเขาไปทำไมมึงมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะกูผิดอะไร
มือที่เจ้าไปกับผู้ไม่หูบ่หัวใจสิขาด ร้อนร้อน จำได้บ่ว่าอ้ายอ่อนวอนให้เจ้า อย่าทิ่มอ้าย สา
เห็นมึงเห็นคนเสื้อขาวเปล่าวะ
แต่มื้อนี้บ่แก้มตรงคือเสียใจฮ้องไห้
ทำไมวะ เอาเปล่า กูลุงขาว